ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผมคือนายศิริวุฒิพานิชดีคราวนี้ก็จะมาเล่นเกมคล้ายๆฮอนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีเพื่อนชวนมาเล่นครับใครไม่รู้ครับ เราเป็นเพื่อนหมดแหละ ลองดูครับผมว่าคราวนี้มันจะโหดหรือมันกากครับผม
ตอบแน่นอนค่ะ
ลองชวนมา มีเพื่อนทั้งหมดแล้วนะเนี่ย เยอะเหมือนกันนะเนี่ย มันจะเก็บแน่เลย โอเคโอเค นี่ของกันอย่างไรวะ รอก่อน จับคู่เลยละกัน จับคู่แล้วครับ เงียบนะเสียงมันดัง ตัวนี้นะครับมันเปิดทีวีเสียงดังไปนิดนึงครับ ผมจะเล่นตัวนี้แล้วกันครับตอนนั้นผมเล่นตัวนี้ตอนนี้เล่นตัวนี้แล้วกัน เล่นเลยนะครับ ตัวนี้เราวิ่งเร็วอยู่แล้วเพราะว่ามันวิ่งช้ามาก มันอยู่ที่ใกล้ครับตอนนี้ใช้ skill ตัวนี้แหละตัวนี้นี่คือร่างของมันครับ โอเคครับผม ทีมผมมีผมคนเดียวเป็นคนไทย ไม่มีคนลาวหนึ่งคนครับ ไอ้คนลาวก็เล่นได้เหรอ ตั้งชื่ออะไรวะ ไม่ว่าเขาเป็นคนลาวครับแต่ว่าเขาเข้ามาในเมืองไทย แน่ๆ มาแล้วเฮ้ยอะไร โอ้ย นี่มัน skill นั่นดึงนะครับเหมือนกับในฮอนบาร์นี่คือ skill ทุบนี่มันเป็น skill เหมือนกับ อะไรดีวะ จำไม่ได้ครับผม โจมตีโจมตีแต่กูวิ่งทำไมอ่ะ โอ้ยเจอตัวดีไกลแล้วกูกากเลย เล็งเกาะไว้ดีดึงมาปุ๊บพอม โอ้ยแต่ว่ามันเดินช้าเบื่ออย่างเดียวโอ้ยไฟกาก ไฟกากเดี๋ยวรอไฟขึ้นก่อน โอ้ยไฟ จะกากไปดีวะ จะเล่นยังไงแล้วมันกากเนี่ย มันตัวดีช้าเนี่ยตัวเนี้ยมันช้ามันกาก เออ เวลาคลิปมันกากวะ เราสุดสีเกินไปแล้ว ไอ้สองแค่นี้มือขนามือพี่หรอกนะแค่นี้เขาเรียกว่าจิ๊บจิ๊บไอ้สอง นี่ไงสองไอ้สองเอ้ยอย่าเข้าไปเดี๋ยวโดนยิงตาย ไอ้แค่นี้ เขาเรียกว่ากระจอกโง่ง่อยนี่ไง อะไรอะเรียกว่าตัวจริงไอ้เอ้ยระวังอะไรอะไร ลากมาตัวหนึ่งมาฆ่าดิ อืม โอ้โหทำไมตีไม่ได้ นี่จริงเนี่ย ไม่มีแต่ตัวแท้งว่ะ นี่เราก็แท้งนะเว้ยแต่แท้งกาก เข้าใจปะ เดี๋ยวรอรอ skill แรกไปก่อน ลากหมดเลย ต้ม เฮ้ยไอตัวนี้ก็ตัวแท้งตัวนี้ตัวแท้งตัวนี้ตัวแท้งนี่ไงตีไม่ตายเลย skill มาแล้ว ulti โอ้ยไฟหลุดไฟหลุด ไฟจะหลุดไฟจะหลุดโอ้ ขออนุญาตรอแป๊บนึง โอ้ย จับไม่ทันตายก่อน ทีมเราก็โหดอยู่นะ โอ้ โอ้อันตราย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  เกือบแล้ว โดนไปนิดนึงตายเลยนะ ลากมาโอ้ลากไม่โดน ไม่อย่าไปตีมันดิ โอ้ละลอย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 เดินไม่ได้เดินไม่ได้โอ้โดนโดน stun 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 พ่อมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ ยิงมันยิงมัน ยิงมันซอ อันติเออใส่ไม่ทันตายฮาเลย เนี่ยเวลาตายมันจะมีเลือดขึ้นมา คราวนี้เล่นกี่นาทีครับยี่สิบเลยนะ ยี่สิบนาทีไปเลย เล่นยาวๆตอนนี้ชาร์จแบตเล่น เร็วๆดีครับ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 เร็วๆ เร็วๆดีครับช้าๆช้าๆทำไมมีคนเสียงดังอย่างนี้มันวุ่นวายผม มันเป็นคนขี้วุ่นวายหายไปไหนวะ เฮ้ย อยู่ตรงอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้โอ้อันตราย โอ้ อ่า อ่า โหดจังเลยวะ มาดิ ตาย เออ เล่นมาตั้งนานไม่เคยฆ่าได้ อะไรกันวะ ดูดีดูดีแหลกแหลกแหลก ดูดีดูดี อืม มั่วแม่ง มันล้าอีกแล้ว ไม่ชอบอยู่กระดกไม่ชอบอยู่กระดกไม่ชอบอยู่กระดก แล้วมันล้าผมอีกแล้วอ่ะ แม่งเอ้ย ดูไอ้ห่านี่แม่งมีแต่ลัด เห็นตีไกลแค่ไหน อะไรแล้ว รวมพลรวมพลมารวมอยู่ตรงนี้แล้วก็ค่ายหมัดไฟทิ้งซะ อืมตีแม่งดิ ตีแม่งมีแค่หมัดไฟ อย่างนี้เนี่ยแม่งลาดว่ะ เวลาผมใช้ท่า ก็จะมาลาดทันทีเลย แม่งไอ้ปลาแค่นี้ก็ปลาไม่โดนโอ้เจ็บโอ้เจ็บ โอ้โอ้โอ้เจ็บอติอติมานี่เราฆ่าได้แล้ว หนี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 อันติกันวีเนี่ย ท่าสวยนี่วะไอ้น้อง อย่างเวลาเข้ามาในพุ่มไม้มันจะเข้าล่องหน ลากแม่งเอ้ยแม่งเอ้ย กลับบ้านดิ โดนยิงตายหายว่าทำไง เนี่ยตัวบอลนี่โหดนะครับ รอรอสักพัก
Teach you guys a lesson.
แม่งลัด ตัวนี้ตัวบอลเขาตายแล้ว ไม่กล้ากันเลยว่ะ เกมนี้ผมจะเล่นแค่ กี่ตอนนี้ ผมเล่นแค่สอง part ละกันนะ ผมเล่นแค่สอง part แล้วผมก็จะลบทิ้งเลยนะผมเอาไปเล่นอย่างอื่นเลยนะครับผม ไมค์ครับดีกว่าไหมพี่ ไมค์ครับไม่เอา สวัสดีมีใครเป็นคนไทยบ้าง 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 ไม่มีอะไร สวัสดีมีใครเป็นคนไทยบ้างพี่พี่มีใครเป็นคนไทยไหม
Oh no!
ไม่มีเลยไม่มีใครเป็นคนไทยเลยอะ สิบนาทีแล้ว ฆ่าได้แค่ตัวเดียว มันน่าอนาถมากผมก็เลยตาหนึ่ง อันนี้ผมเล่นตีไก่ดีกว่า
โอ้ยเบิ่งหยังก็บ่ได้
เอาเก้าเอ็ดเด้
Let me teach you some rules, Cubs.
ตีมาตีมาตีมา
Real fighter never runs.
วายองุ่นเขาเรียกว่าวายองุ่น
Let me teach you some rules, Cubs.
ผมเป็นตัวแทงผมจะไปกลัวทำไมไอ้เรื่องแค่นี้ แทงก็ต้องมีวันตายเหมือนกันวะ ใครใครใครคุยมา อันตรายอันตรายนี่ไอ้หมอนี่อันตรายอันตรายใช่ไหมอันตรายใช่ไหม โอ้ยใช้ไม่ได้ ใช้ได้แล้ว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  ค่าสามแล้วว่ะ เริ่มมาว่ะเริ่มโหดว่ะ อืม วางไอ้ตัวนี้ก็แทงนะอันตรายอันตราย เกือบแล้วเกือบแล้ว ตัวนี้ก็แทงมันแทงแล้วมันแทงใครใครใครอันตรายอุ้ยโดนทุบไปเต็มเต็มไม่ตายห่านะเนี่ย ก็ วิ่ง warp สิครับ warp หนีหนีหนี ผมมี skill วิ่งเร็วผมผมเลเวลเจ็ดครับถึงจะมีได้ ถ้าไม่ครบเลเวลเจ็ดนี่ไม่ไม่มีให้แล้วมันไม่มีให้แล้ว ตายห่าเลย ทีมเราใครฆ่าเยอะที่สุดครับตอนนี้ ผมเป็นคนฆ่าได้ เยอะอันดับที่สามครับ คนใช้ skill วิ่งเร็วกับผมไม่มีครับฝั่งมันครับคนหนึ่งที่เหลือใช้ skill แบบกากๆผมก็มี skill สามสี่อัน เอ้ยหายแล้ว เออไม่เป็นไรไอ้เรื่องแค่นี้มันจิ๊บจ้อยไอ้สอง ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม บาย